วันนี้นะครับมาดูความแตกต่าง CBR 650R นะครับปี 2021 กับความแตกต่าง CBR 650F ปี 2018 นะฮะว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างนะน้องกิฟต์ขอฟังเสียงก่อนได้ไหม
มีความแตกต่าง ได้เลย
ตัว CBR 650R เลยนะครับท่อเป็น CR ตัวนี้ไทเทเนียมแท้นะครับท่อ CR เบิ้ลเลยครับ เฮ้ย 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 เอาเรื่องว่ะยิงระเบิดเลยนะเว้ยโคตรโหดนะฮะโอ้โหแตกต่างเรื่องท่ออะตัว
ไป ยิงระเบิดเลยดิ
F ต่อนะครับน้องกิฟต์
ไหนขอดูตัว F หน่อย
น้อง F หน่อยนะครับท่อเป็น GP Racing นะฮะ ไม่แพ้กันนะเว้ยไม่แพ้กันนะเว้ย
มา
เบิ้ลนะครับ เอาเรื่องนะฮะไม่แพ้กันเลยนะฮะไม่แพ้กันเลยนะฮะ
เสียงดุ
ไม่เอาง่ายว่าเครื่องอะตัวเดียวกันเลย
ใช่เครื่องตัวเดียวกันเลย
อยู่ที่ท่อนะฮะอยู่ที่ท่อแต่ว่าตัวใหม่อาจจะมีความแรงม้าเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวใหม่เนาะแล้วก็ความแตกต่างหลักๆตัวใหม่ก็จะมีพวกโช้คหน้า
ข้างหน้าเลยโช้คอ่ะใช่โช้คหน้า
upside down ใช่ไหม
upside down
ช่วง upside down ดิสคู่ก็จะเป็นสีกลมๆละประมาณนี้แล้วก็ช่วงหน้าไฟก็จะมี2ไฟใช่ไหมครับใช่
ดิดคู่ใช่ สองไฟใช่ค่ะพี่
แล้วก็ระบบช่วงหน้าง่ายว่าเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างนะฮะนี่นะประมาณแล้วก็ช่วงท้ายเนาะ
ช่วงท้ายก็
สำหรับตัว R เปลี่ยนนิดนึงนะฮะประมาณนี้แต่ตัว
ใช่
F นะฮะเอาง่ายว่าก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นดิสนะฮะก็ยังเป็นดิสแบบว่าเป็นเซาะร่องอยู่นะครับแล้วก็โช้ค telescopic นะไม่ใช่
ใช่จะเป็นซอล่อง
upside down นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตาไฟเดียว
ไฟใช่สายตาเดียวนะฮะ LED 2 ชั้นประมาณนี้นะฮะ
เป็น LED เหมือนกัน
ใช่ใช่ประมาณนี้แล้วก็ช่วงท้ายก็จะแหลมกว่าตัว R นิดนึงนะฮะประมาณนี้นะฮะแต่ว่า
อยู่ที่คนชอบ
ใช่ที่คุณชอบประมาณนี้ความแตกต่างประมาณนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เรื่องราคาล่ะครับตัว R เท่าไหร่ครับ
เรื่องราคาก็แตกต่างแน่นอนพี่ตัวนี้เป็นปี
R เท่าไหร่ครับ
21 นะ
R ปี 21
ตัวเนี้ย ค่าตัวน้องอยู่ที่ 249,000 บาท ออกรถฟรีดาวไปอีกนะ
เอาเรื่องจริงดิ
ฟรีดาวผ่อนอยู่ที่
โอ้
6,160 งวด
ก็ได้เดี๋ยว 6,160 งวดโอเคถือว่าได้ไม่แพงนะสำหรับตัว
ใช่
เขาเรียกว่าตัว gen
ตัวเนี้ย
ที่2ละกันประมาณนี้นะฮะตัว
เจนนี้ราคาตัวเท่าไหร่พี่
LED ประมาณตัวปี 18 ราคาประมาณ 189,000 บาทแค่นั้นฟรีดาวผ่อนประมาณ 4,600 ถึง 4,800 ฟรีดาวดิ
ฟรีดาวด้วยเหรอ เอ้ย
ใช่ผ่อนไม่ถึง 5 บาทนะประมาณ 4,800 ตีง่ายๆประมาณนี้นะ60 งวดเท่านั้นฟรีดาวเลย 2 คันแล้วก็หลักๆบริการของเรามีอะไรบ้างนะ
ใช่แล้ว โปรโมชั่นหลักๆของเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะไฟแนนซ์เซ็นฟรีถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรมีไฟแนนซ์บริการเซ็นฟรี
ก็ฟรีทุกอย่าง
ส่งใช่แล้วส่งรถฟรีด้วยนะ
ฟรีทั่วประเทศ
รอรับรถถึงหน้าบ้านได้เลยไม่ต้องเสียค่าขนส่ง
โอ้โห ถึงว่าสุดจริง
ภาษีพรบต่อให้ฟรี
ฟรีโอ้โห
ค่าจัดค่าโอนก็ฟรี
ฟรีโอ้โห
อะไรสำคัญที่สุด service รถฟรี
ก็คือ service หมดไม่ว่ายางหน้ายางหลังถ้าหมดเกิน 50%
ใช่แล้วยางหน้ายางหลังใช่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ฟรีใช่
เปลี่ยนให้ฟรีเครื่องเปลี่ยนให้หมดน้ำมัน เอาง่ายว่าของเหลวทั้งคันเปลี่ยนให้หมดนะฮะ
แน่นอนใช่แล้ว
โอเคนะฮะหลักประมาณนี้เนาะใครสนใจก็จิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok เข้ามาได้เลยนะไม่ซิงไม่วานเจอกันใหม่นะครับ
ใช่แล้ว